สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่คู่มือพาณิชย์กับดิฉันณัฐวีรนุชกิติพร นอกจากภูเขาทะเลน้ำตกแล้วนะคะ วัดก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่คนมักจะไปทำบุญไหว้พระกัน โดยเฉพาะวัดที่มีตลาดให้ช็อปชิมชิลวันนี้คู่มือพาณิชย์นะคะ พาคุณผู้ชมมาที่ตลาดน้ำวัดตะเคียน ตลาดต้องชมที่จังหวัดนนทบุรีไกลๆนี่เองค่ะ
ตลาดวัดตะเคียนตั้งอยู่ที่อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีเป็นตลาดน้ำเล็กๆที่เปิดขึ้นมาเพื่อเป็นการช่วยเหลือกันระหว่างวัดกับชาวบ้านที่คอยช่วยเหลือกิจการงานวัดให้มีสถานที่ทำมาค้าขายซึ่งมีทั้งตลาดบกและตลาดน้ำตลาดบกจะขายสินค้าอาหารอยู่บนบกริมน้ำส่วนตลาดน้ำจะเป็นเรือที่พายมาขายในบริเวณริมตลิ่งซึ่งเป็นการรวมตัวของชาวบ้านในละแวกที่นำสินค้าทั้งพืชผักผลไม้ของในสวนและอาหารการกินต่างๆพายเรือมาค้าขายหลังจากที่เราทำบุญไหว้พระเสร็จก็จะมาเดินช้อปปิ้งกันต่อได้เลยมีอาหารอร่อยๆให้เลือกซื้อเลือกชิมมากมายซึ่งกระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายในได้เลือกตลาดน้ำวัดตะเคียนแห่งนี้ขึ้นเป็นตลาดต้องชมนำร่อง1ใน12แห่งทั่วประเทศ
ตลาดน้ำวัดตะเคียนเนี่ยเป็นหนึ่งในตลาดน้ำที่ต้องชมของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะคะ จุดเด่นของตลาดน้ำวัดตะเคียนเนี่ยมันเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนั้นที่พายเรือมาขายของนะคะ ซึ่งวัดก็มีไฮไลท์ก็คือขายก๋วยเตี๋ยวชามละ15 บาท ซึ่งเป็นของวัดซึ่งต่อคิวกัน แล้วก็มีสินค้าบริโภคอุปโภคอีกหลายอย่างนะคะ ให้เลือกซื้อค่ะ ก็เลยอยากเชิญชวนให้ทุกท่านได้ลองไปเลือกซื้อสินค้าณตลาดน้ำวัดตะเคียนนะคะ
เรียกได้ว่าทำบุญเสร็จก็อร่อยกันต่อเนื่องแบบนี้เขาเรียกว่าอิ่มบุญจริง ๆ เลยนะคะสำหรับตลาดน้ำวัดตะเคียน1ใน 12 ตลาดต้องชมนำร่อง โดยทางกระทรวงพาณิชย์เองนะคะ ก็เตรียมที่จะเปิดตลาดต้องชมให้ครบทั้ง 77 จังหวัดทั่วประเทศเลยทีเดียวค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ พบกันใหม่กับคู่มือพาณิชย์สวัสดีค่ะ
กระทรวงพาณิชย์ฉับไวโปร่งใสก้าวไกลใกล้ชิดประชาชน